ทุกคนนั่นไงกระต่าย วิ่งไปแล้ววิ่งเห็นไหมน่ารักมากเลย เร็วๆอุ้ยน่ารักมากอืม so cute อืม lovely สวยมาก
Hi Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะนรินทร์พาเพื่อนๆ มาดูกระต่ายป่าค่ะ ซึ่งเป็นกระต่ายป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ ซึ่งเขาก็มีที่อยู่ให้มันแล้วก็มันก็จะอยู่ของมัน แล้วก็บางทีก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้อาหารมันนะคะ ก็จะอยู่กลางใจเมืองเป็นกระต่ายป่าที่มันอยู่ที่นี่มานานแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ Ich zeige euch mit der Hase und Kaninchen, äh, das wohnt in der Stadt und, und es gibt schöne Orte, dass man hier schon lange hier leben. Okay. นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นหลุมของกระต่ายป่านะคะ ที่มันอยู่แต่ละจุดนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อนั่นนะคะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ โอ้โห แบบ มันจะอยู่ในหลุมนะคะ ตอนกลางวันมันก็จะออกมาตอนกลางคืนอย่างเงี้ย เพื่อนๆ มันก็จะออกมาทานข้าวมากินอาหาร กินหญ้ากินอะไรแถวๆนี้ละค่ะ นี่ตอนนี้ก็เป็นหลุมของกระต่าย มันก็จะอยู่ในหลุมเนี้ยละค่ะ หน้าหนาวหน้าร้อนกระต่ายป่าเขาจะอยู่ในหลุมนะคะ ค่ะ นั่นตัวหนึ่งสีขาวๆค่ะ น่ารักมาก สวยมากค่ะเพื่อนๆ เป็นกระต่ายป่านะคะ ที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ ประเทศเยอรมันเขาจะอนุรักษ์ไว้นะคะ ก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาให้อาหารนะคะ ดูอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะตัวหนึ่งน่ารักมาก เห็นไหมคะเราเข้าไปใกล้ๆเขาไม่ได้นะคะ ก็ต้องพยายามจับภาพ ก็หลุมใหญ่ หลุมเล็ก หลุมใหญ่ หลุมเล็กอยู่เป็นครอบครัวค่ะ ก็เป็นบ้านของเขานะคะ อันเป็นหลุมๆเป็นรูๆเนี่ย เป็นบ้านของเขาเลยนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ เห็นรูไหมคะโน่นน่ะ นั่นแหละค่ะ รูตรงที่เขาอยู่ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น มีแต่รู ก็จะมีคนเขาเอามาเอาฟางมาให้น้องกระต่ายด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ตรงนี้หรือว่าคนบางคนเขาก็เอาอาหารแครอทอะไรเงี้ยมาให้กระต่ายอะค่ะ นี่ตะหลุมกระต่ายเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ หลุมกระต่ายเต็มเลย <laughs> คือ เวลาเราเข้ามาใกล้กระต่ายนะคะ เขาก็คือเวลานลินเข้ามาใกล้น้องกระต่ายนะคะ คือเขาก็จะแบบว่า รีบเพ่นเลยค่ะ คือเขาก็ จะไม่ชอบคนเท่าไหร่นะคะ ก็คือเหมือนกับคำนิยายแบบว่ากระต่ายตื่นตูมอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งถามว่าน้องกระต่ายที่เนี่ยนะคะ เขาจะออกมาเวลาไม่มีคนมารบกวน เพราะว่าเขาไม่ชอบให้คนมารบกวนเขาอะค่ะ เออ เขาก็ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ มีแต่หลุมกระต่าย <laughs> กระต่ายมันหนี มันเห็นนลินเรา มันก็แบบว่า เฮ้ย เธอมาทำอะไรที่บ้านของฉันน่ะ เขาก็เข้ารูของเขาไปแล้วเขาก็วิ่งเลยค่ะ ก็คงจะแบบว่าประมาณนี้ค่ะ พามาดูบ้าน มาดูหลุมกระต่ายนะคะ ว่ากระต่ายเขาอยู่ยังไงคะ มันเป็นกับ มันเป็น กระต่าย เอ่อ ป่าค่ะ เนี่ยค่ะ หลุมกระต่ายเต็มเลย มีแต่หลุมกระต่ายทั้งนั้น นี่ก็คือจะเป็นบริเวณที่เขาอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็มาทำทางใหม่นะคะ นะคะ เนี่ย อยู่กลางใจเมืองเลยนะคะ ก็จะป่าก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ เจอแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ น่ารักไหม เพื่อนก็คลิปนี้ก็มาดูกระต่ายก็น้องกระต่ายก็หายเข้ารูไปหมดแล้วนะคะ ก็ เขาตื่นตูมอะค่ะเขาไม่ชอบคนนะคะ ก็เวลามันไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาให้เราได้เห็นจากไกลๆนะคะ แต่ถ้าเข้าใกล้ตัวเขาเนี่ยเขาจะรีบวิ่งเข้ารูเลยค่ะ ซึ่งนลินก็ พลาดช็อตเด็ดไปเยอะมากเลยเวลาเขาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยน้องแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันทำคลิปวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะวันนี้วันนี้ ขอโทษค่ะ วันนี้นารินก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Para todos las poner y la familia. Y también.